สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Paerlamind Channel นะคะ วันนี้จะมาในหัวข้อทำยังไงกับความสัมพันธ์นี้ต่อดีนะคะ ความสัมพันธ์เนี้ยที่คุณกำลังคิดถึงอยู่ มันจะเป็นไปในทิศทางไหนต่อน่าจะมีเรื่องราวอะไรดีๆเข้ามาไหม หรือเราควรจะทำยังไงให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันดีขึ้นนะคะ กองที่1นะคะ กองที่2 กองที่3นะคะ เลือกกองไพ่ได้เลยนะคะ ทำใจให้นิ่ง หลับตาสบายๆหายใจเข้า ลึกๆ หายใจออกยาวๆ แล้วก็เลือกกองไพ่ได้เลยนะคะ ก็อยากจะขอแจ้งไว้นิดนึงเนาะว่าคำทำนายใดที่ฟังแล้วไม่สบายใจก็ไม่ต้องเก็บมาใส่ใจนะคะ อะไรที่ ขอให้รับไปแต่สิ่งดีๆ พลังงานดีๆเนาะ เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ เลือกกองไพ่ต่อได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ กันนะคะ กองที่1นะคะ ความสัมพันธ์นี้ในตอนนี้สถานการณ์ความสัมพันธ์ของคุณเป็นยังไง เพราะว่าถ้าไม่ตรงจะได้ไปเลือกกองอื่นเนาะนะคะ สถานการณ์ความสัมพันธ์ของคุณในตอนนี้เป็นยังไงเนาะ ความสัมพันธ์ของคุณในตอนนี้ ความสัมพันธ์ของคุณในตอนนี้เนี่ย มันอาจจะเหมือนตอนที่ผ่านมาเนี่ย คุณอาจจะเจอเรื่องเจ็บปวดในความสัมพันธ์ค่อนข้างเยอะ แล้วก็ตอนนี้กำลังหันไปโฟกัสกับเรื่องของความต้องการของตัวเอง หันมามีความสุขในสิ่งที่ตัวเองมีอยู่รอบๆตัวมากขึ้น คุณกำลังรู้สึกว่าตอนนี้ชีวิตคุณน่ะมันเป็นไปด้วยอะไรหลายๆอย่างที่ดีรอบๆตัว แล้วก็อยากมีการที่จะแบบสื่อสารหรืออยากที่จะเยียวยาแก้ไขในความสัมพันธ์ เพราะตอนนี้คุณเริ่มรู้สึกว่าแบบชีวิตคุณมีความสุขมากขึ้น แฮปปี้มากขึ้น สบายใจมากขึ้น มีความสุขมากขึ้นแล้วนะ อยากที่จะมาแก้ไขเยียวยาเรื่องที่ค้างคาใจในอดีต อยากที่จะสื่อสาร อยากที่จะพูดคุยตามที่ใจต้องการ นะคะ แล้วดูทิศทางของความสัมพันธ์หลังจากนี้นะคะ จะเป็นยังไงต่อทิศทางความสัมพันธ์หลังจากนี้ ทิศทางของความสัมพันธ์หลังจากนี้ไป หลังจากนี้ไปทิศทางของความสัมพันธ์ ทิศทางของความสัมพันธ์ ในช่วงประมาณ 1 สัปดาห์หลังจากนี้เป็นต้นไปนะคะ ในช่วง 1 สัปดาห์ นี้นะคะ จะเป็นยังไง ช่วง 1 สัปดาห์นี้ ความสัมพันธ์อาจจะมีทิศทางไปในทิศทางไหนคะ ทิศทางความสัมพันธ์มองว่าอาจจะยังมีการที่แบบ ยังมีการที่พยายามนึกถึงตรรกะและเหตุผล แล้วก็พยายามที่จะแบบทบทวนความรู้สึก ของตัวเองมากขึ้น หรือมีความเข้าอกเข้าใจในความรู้สึกของตัวเองมากขึ้น แล้วก็มองว่ามีการที่แบบยังมุ่งหวังนะว่าความสัมพันธ์นี้จะไปถึงเป้าหมายไปถึงความสำเร็จได้ นะคะ แต่ไพ่อาจจะแนะนำว่าให้ระวังในเรื่องของอีโก้หรือการที่แบบยึดติดกับเหตุผลมากเกินไป บางทีเราอาจจะต้องมาทำความเข้าใจความรู้สึกของตัวเองว่าจริงๆแล้วอ่ะ ตรรกะและเหตุผลทั้งหมดอะที่เราคิดว่ามันถูกต้องและเหมาะสมมันใช่อย่างนั้นจริงๆไหม มันใช่สิ่งที่ถูกต้องและเหมาะสมทั้งหมดแล้วจริงๆหรือเปล่า เพราะว่าไพ่เหมือนกับว่า ก่อนหน้านี้มันออกมาเป็นลักษณะกลับหัวเนาะ บางทีมันอาจจะมีบางด้านที่คุณไม่เข้าใจความรู้สึกของตัวเองบางอย่าง และมีการที่เพิกเฉยความรู้สึกตัวเองบางอย่างเหมือนกัน นะคะ ถ้าถามว่าทิศทางของความสัมพันธ์นี้จะเป็นยังไงได้อีก มองว่ามันจะมีการเปลี่ยนแปลงนะ อาจจะเป็นการค่อยๆเริ่มต้นกันใหม่ ทำความรู้จักกันใหม่ หรือมีการที่แบบเริ่มต้นความสัมพันธ์ไปในทิศทางใหม่ ที่ไม่ใช่แบบเดิม จบวงจรเดิมๆ จบสถานะเดิมๆ จบปัญหาเดิมๆ และมีการเริ่มต้นกันใหม่อย่างตั้งอกตั้งใจ อย่างทุ่มเทและโฟกัสมั่นคงในความสัมพันธ์มากขึ้นนะคะ แล้วระหว่างนี้ก็มองว่าคุณกับเขาอาจจะมีการที่แบบค่อยๆสานความสัมพันธ์กันแบบแบเบาะเด็กน้อยเริ่มต้นกันใหม่ แล้วก็ระหว่างนั้นนะคุณก็อาจจะโฟกัสในเรื่องของการงานการเงินความมั่นคงของตัวเองทำให้ตัวเองรู้สึกมั่นคงทางใจไปด้วย นะคะ แล้วมาดูดีกว่าว่าเขาคนนั้นน่ะมีข้อความอะไรอยากจะบอกคุณบ้างนะ เขาคนนั้นน่ะที่คุณถามถึงในความรักความสัมพันธ์นี้มีอะไรอยากจะบอกคุณบ้างนะ I left you before you could leave me เขาเทเราก่อนที่เราจะเทเขาเพราะเขากลัวเจ็บนะคะ I know I was a distraction from your pain เขารู้นะว่าเขาเป็นแค่แบบคนแก้เหงาหรือเป็นแค่แบบคนที่คลายความเจ็บปวดให้กับเรา Sometimes I stay awake thinking about you บางทีเขาก็มีนอนไม่หลับเพราะคิดถึงเราเหมือนกันนะคะสำหรับคนที่เลือกกองนี้ นะ แล้วมีข้อความอะไรอยากจะบอกคนที่เลือกกองนี้อีกคะ ข้อความอะไรที่เขาคนนั้นอยากจะบอกคนที่เลือกกองนี้ I feel like you will never understand me เขารู้สึกว่าเราอ่ะไม่เคยเข้าใจเขาได้เลยนะคะ I never look down on your love เขาไม่เคยดูถูกความรู้สึกหรือความรักของเราเลยนะ นะคะ อ่ะ อ๋อ ขอโทษค่ะ จริงๆแล้วอ่ะสิ่งที่เขาอยากจะบอกเราอ่ะไหนอีก2ข้อความหน่อยสิเขาอยากจะบอกเราว่าอะไร I feel deeply triggered by you เขาอ่ะรู้สึกว่าเราอ่ะทำอะไรหลายๆอย่างแล้วมันสะเทือนใจเขามากกว่าคนคนอื่นที่ทำกับเขา I hope you understand me เขาแอบหวังนะว่าเราจะเข้าใจเขาหรือมีความเห็นอกเห็นใจเขาบ้าง นะคะ อยากให้เราเข้าใจเขาบ้าง แล้วมาดูดีกว่าว่าไพ่อยากจะแนะนำอะไรสำหรับความสัมพันธ์นี้ เขาอยากจะบอกว่าเราอาจจะต้อง ค่อยๆพยุงความสัมพันธ์นี้เหมือนลักษณะแบบมีความเป็น เพื่อนกัน มีความ support กัน หรือว่าบางทีคุณอาจจะได้รับการ support จากเพื่อน หรือการที่แบบ จริงๆแล้วมองว่าความสัมพันธ์นี้คุณก็ได้พบคู่ของคุณแล้วนั่นแหละ คนที่คุณถามถึงก็คือคนที่คุณตามหา มาตลอดนะคะ แล้วเป็นคนที่จะมีความสุขกับคุณได้ เพียงแต่ว่าตอนนี้คุณอาจจะต้องหาเพื่อนที่คอยสนับสนุนคุณได้ เพื่อนที่สร้างสรรค์ให้คุณทำในสิ่งดีๆ คอยเตือนเวลาเราทำอะไรพลาดนะคะ อาจจะต้องเลือกคบเพื่อนที่ดี เพื่อนที่สนับสนุนตัวคุณให้ไปในทิศทางที่ดีขึ้นหรือถูกต้องขึ้น ไม่ใช่เป็นลักษณะเพื่อนที่แบบชวนกันไปทำเรื่องอะไรที่มันแบบไม่โอเคอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาอยากจะบอกว่าให้เลือกคบเพื่อนที่สามารถ support เราได้ช่วยเราได้ในทิศทางที่ดีขึ้น มุ่งไปในทิศทางที่พัฒนาตัวเองมากขึ้น หรือขอคำปรึกษาจากเพื่อนที่สามารถช่วยแก้ปัญหาในสิ่งที่เราต้องการและเขารับฟังเราจริงๆนะคะ ก็สำหรับคนที่เลือกกองนี้นะคะ ก็เป็นกำลังใจให้นะคะ จริงๆแล้วคนที่คุณถามถึงตอนนี้ก็เป็นคู่ของคุณแล้วนะคะ ขอให้มีกำลังใจในการสู้ต่อในความสัมพันธ์ นะคะ เป็นกำลังใจให้ค่ะ สวัสดีค่ะสำหรับคนที่เลือกกองที่2นะคะ มาดูกันดีกว่าว่าสถานการณ์ความรักของคุณตอนนี้เป็นยังไง นะคะ สถานการณ์ความสัมพันธ์ของคุณตอนนี้เป็นยังไง ถ้าไม่ตรงจะได้เลือกกองอื่นนะคะ หรือเลือกคลิปอื่นเนาะ สถานการณ์ตอนนี้ของคุณ คุณอาจจะมีความคิดในการที่จะติดต่อสื่อสารหรือก้าวไปข้างหน้าในความสัมพันธ์ คุณอยากที่จะเปลี่ยนตัวเองไปในทิศทางที่ดีขึ้น และอยากที่จะมีความมั่นใจในตัวเองให้มากขึ้นนะคะ คุณเริ่มที่จะเรียนรู้ที่จะรับผิดชอบการตัดสินใจอะไรหลายๆอย่าง และเริ่มโฟกัสไปในเรื่องของหน้าที่การงาน คุณอาจจะเริ่มมีการที่แบบพยายามที่จะคิดนอกกรอบมากขึ้น แล้วก็พยายามที่จะแบบว่าพัฒนาตัวเองไปในทิศทางใหม่ๆ อยากจะเอาตัวเองออกมาจากโลกใบเดิมๆที่เคยอยู่ และอยากที่จะควบคุมชีวิตตัวเองให้ได้อย่างที่ตัวเองต้องการนะคะ แล้ว ทิศทางความสัมพันธ์ของคุณ หลังจากนี้ไป1สัปดาห์ ขึ้นไปจะเป็นยังไงคะ ทิศทางความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยอาจจะมีการสื่อสารหรือมีการที่แบบเป็นไปอย่างที่คุณต้องการนะ อาจจะมีการได้สื่อสารพูดคุยหรือมีการ สร้างสรรค์ความสัมพันธ์ไปในทิศทางใหม่ๆนะคะ มองว่ามีการเริ่มต้นใหม่เกิดขึ้นหรือมีการสื่อสารกันเกิดขึ้น หรือกระทั่งความสัมพันธ์มีจุดเริ่มต้นอะไรใหม่ๆในความสัมพันธ์มากขึ้น นะคะคนที่เคยห่างกันไปก็จะได้ติดต่อกันใหม่อีกครั้ง หรือถ้าคนที่พูดคุยกันอยู่แล้ว ก็มองว่าจะมีความสื่อสารกันได้ดีขึ้นกว่าเดิม มีการที่แบบเป็นทีมเวิร์กกันในความสัมพันธ์ เราเป็นทีมเดียวกันไปด้วยกัน พยุงให้ความสัมพันธ์ไปในทิศทางใหม่ๆ ที่สร้างสรรค์และดีขึ้นกว่าเดิม มีความอบอุ่น มีความ support จิตใจกันมากกว่าเดิมนะคะ อ่ะ แล้ว คุณ ความสัมพันธ์หลังจากนี้คุณควรต้อง ทำยังไง นะคะ ความสัมพันธ์ของคุณหลังจากนี้จริงๆแล้วอ่ะ คุณและเขาใจตรงกันแหละนะคะ ทั้งคุณทั้งเขารักกัน แล้วก็มันอาจจะมีบางด้านที่คุณยังอาจจะเคยชินกับนิสัยเดิมๆบางอย่าง หรือมีเรื่องราวอะไรบางอย่างที่คุณยังมองข้าม แต่ ถามว่าคุณจะพยายามในการที่จะทำความเข้าใจและพยายามที่จะประคับประคองความสัมพันธ์ หรือพยายามที่จะทำให้ความสัมพันธ์นี้มันไปกันได้ในทิศทางที่ดีขึ้น รักกันมากขึ้น เข้าใจกันมากขึ้นนะคะ คุณจะเริ่มมีการที่จะแบบ อาจจะเหมือนแบบกล้าที่จะก้าวออกจากพื้นที่เดิมๆที่คุณเคยชิน หรือกล้าที่จะก้าวออกจากนิสัยเดิมๆบางอย่างที่มันไม่ดีต่อความสัมพันธ์ เพื่อที่จะหยิบยื่นสิ่งดีๆให้กับความสัมพันธ์นี้ไปในทิศทางใหม่ๆมากขึ้น และเพื่อให้ได้ความสัมพันธ์ที่แนบแน่นกันมากขึ้น นะคะ อ่ะ แล้วเขามีข้อความอะไรอยากจะบอกคนที่เลือกกองนี้บ้างนะ เขามีข้อความอะไรอยากจะบอกคนที่เลือกกองนี้บ้างนะ เขามีข้อความว่า I wish I could take back my words เขาอยากที่จะถอนคำพูดบางอย่างที่มันไม่ดีต่อคุณ I don't react when people mention you เขาพยายามที่จะนิ่งเฉยเวลาใครพูดถึงเราในแง่ที่ไม่ดี The timing just wasn't right for us เขาอะรู้สึกว่าเวลาในตอนนี้มันไม่ใช่เวลาที่เหมาะสำหรับเรื่องราวของเรา นะคะ แล้วเขาอยากจะบอกอะไรอีก สิ่งที่เขาอยากจะบอกคนที่เลือกกองนี้ อยากจะบอกอะไรอีกคะ อยากจะบอกว่า I feel like you will never understand me เขารู้สึกว่าเราอ่ะไม่เข้าใจเขาหรอกในสิ่งที่เขาเป็น It's hard to admit that I was wrong เขาไม่อยากจะยอมรับหรอกนะว่าเขาก็เป็นฝ่ายผิด ฝ่ายที่ทำไม่ดีกับเรา หรือฝ่ายที่ไม่น่ารักกับเราเหมือนกัน นะคะ ก็มีอีโก้เหมือนกันนะเนี่ย คนที่เราถามถึง แล้วเขาอยากจะบอกอะไรคนที่เลือกกองนี้อีกคะ อยากจะบอกอะไรคนที่เลือกกองนี้ I can't unlove you no matter how hard I try เขาไม่สามารถเลิกรักเราได้แม้ว่าจะพยายามแค่ไหนก็ตาม อันนี้คือสิ่งที่เขาอยากบอกเรานะคะ แต่เขาอาจจะไม่ได้บอกไม่ได้พูดนะคะ ว่าเขาเคยพยายามมากแค่ไหนในการที่จะเลิกรักเราแต่ก็ทำไม่ได้ ดูน่าสงสารเนาะ อยากจะเลิกรักแต่ทำไม่ได้สักที แล้วเขาอยากจะบอกอะไรเราอีก I'm sorry for hurting you เขาขอโทษนะที่ทำร้ายจิตใจของเรานะคะ แล้วไพ่อยากจะแนะนำอะไรสำหรับคนที่เลือกไพ่ กองนี้คะ เขาอยากจะบอกว่าช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงเวลาที่ดีที่เหมาะสมที่คุณควรจะฟังเพลงเพื่อพักผ่อนหย่อนใจ หรือจริงๆแล้วมองว่าเพลงมันอาจจะมีข้อความบางอย่างที่สื่อถึงคุณหรือทำให้คุณได้แง่คิดอะไรบางอย่างในความสัมพันธ์นี้ ให้ลองเปิดใจฟังเพลงหรือฟังเสียงต่างๆรอบตัวมากขึ้นนะคะ ซึ่ง แล้วก็ต้องเลือกนะในการที่จะรับฟังเสียงต่างๆเข้ามาหาตัวนะคะ คุณอาจจะต้องเลือกรับฟังสารที่ดีให้แต่ตัวเอง เพราะถ้าคุณเลือกรับเสียงที่ไม่ดี หรือคำพูดที่ไม่ดี หรือกระทั่งเพลงที่ไม่ดี มันก็จะทำให้จิตใจคุณไปในทิศทางนั้นนะคะ การที่เรารับอะไรเข้าตัวหรือเสพอะไรเข้าตัว เราก็จะดูดซับสิ่งเหล่านั้นมาแล้ว แม้ว่าเราจะปฏิเสธว่าเราเลือกได้ก็ตาม แต่มันจะเข้าไปในจิตใต้สำนึกของคุณโดยที่ไม่รู้ตัว แล้วเขาก็อยากจะบอกว่าไม่อยากให้คุณน่ะยอมแพ้นะในความสัมพันธ์นี้ อยากให้คุณน่ะมีความหวัง แล้วก็มีความมุ่งมั่นในความสัมพันธ์ เพราะจริงๆแล้วมันมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นได้ เพียงแต่คุณต้องการความสัมพันธ์นี้จริงๆหรือเปล่า แล้วคุณไม่อยากจะยอมแพ้กับมันจริงๆไหม ก็เป็นกำลังใจให้กับคนที่เลือกกองนี้นะคะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ สำหรับคนที่เลือกกองที่ 3 นะคะ มาดูกันว่าสถานการณ์ความสัมพันธ์ของคุณหรือสถานการณ์จิตใจของคุณในตอนนี้เป็นประมาณไหน ถ้าไม่ตรงกับคุณจะได้เลือกกองอื่นเนาะ นะคะไพ่อยากจะบอกว่าตอนนี้คุณอาจจะกำลังทบทวนความรู้สึกของตัวเอง ทบทวนใจของตัวเอง และอยากที่จะเปลี่ยนแปลง อยากที่จะจบเรื่องราวเดิมๆ และเสกให้ความสัมพันธ์เป็นไปได้ดั่งใจ คุณรู้สึกเชื่อมั่นในสิ่งที่ตัวเองทำได้ แล้วก็รู้สึกว่าฉันไม่ใช่คนเก่าอีกต่อไปแล้วนะคะ ฉันไม่ใช่คนเดิมอีกต่อไปแล้วนะที่จะไม่เปลี่ยนแปลง ฉันเป็นคนใหม่ที่เปลี่ยนไปที่อยากจะสื่อสารได้ ดั่งใจ แล้วก็อยากที่จะเสกอะไรต่างๆให้เป็นได้ดั่งที่ฉันต้องการ ฉันเชื่อมั่นในศักยภาพของตัวเอง คุณอาจจะสำรวจอารมณ์ความรู้สึกของตัวเองอย่างถ่องแท้แล้วล่ะว่าคุณต้องการอะไร และคุณก็มั่นใจแล้วว่าคุณสามารถที่จะได้รับสิ่งนั้น คุณมีการเปลี่ยนแปลงไปแล้วอย่างชัดเจน นะคะ แล้ว ความสัมพันธ์ใน1สัปดาห์หลังจากนี้นะคะ ความสัมพันธ์ใน1สัปดาห์หลังจากนี้จะเป็นไปในทิศทางไหนทิศทางของความสัมพันธ์1สัปดาห์หลังจากนี้ มองว่าคุณน่ะเป็นคนสำคัญในใจของใครบางคน แล้วก็มีอิทธิพลต่อใจของใครคนนั้นมากเลยนะ แต่ทีนี้มันอาจจะยังมีประเด็นขัดแย้งอะไรบางอย่างนะคะ ที่ต้องมีการเคลียร์กันหรือมีการที่แบบสื่อสารนะ มองว่ามีการที่แบบจะสื่อสารเข้ามาอีกฝ่ายก็คิดที่อยากจะสื่อสารเข้ามาหาคุณ ยังมีความเชื่อมั่นผูกโยงกันในความสัมพันธ์นี้ แต่ความสัมพันธ์นี้อาจจะยังมีประเด็นความกลัวบางอย่างในความสัมพันธ์ หรือการคิดลบบางอย่างไพ่บอกว่าให้ระวังความคิดลบของตัวคุณเอง มันจะเป็นอุปสรรคครั้งสำคัญ ที่ทำให้ความสัมพันธ์นี้มันยังมีความแบบร้อนๆรุ่มๆ หรือมันเหมือนแบบบางทีคุณอาจจะมีความกลัวบางอย่างแล้วทำอะไรไปด้วยอารมณ์ร้อนๆนะคะ แล้วเขาบอกว่าจริงๆแล้วสิ่งเหล่านี้ ความขัดแย้งที่เกิดขึ้นมันเกิดขึ้นจากความกลัวในใจของเราเองที่บางทีมันอาจจะไม่ใช่เรื่องจริงเลยด้วยซ้ำนะคะ แล้วเขาก็อยากจะบอกว่าให้เชื่อมั่นนะว่าความสัมพันธ์นี้เป็นความสัมพันธ์ที่เข้มแข็งแข็งแรง และมีสายใยที่เชื่อมถึงกัน แม้ว่าคุณกับเขาอาจจะมีวิธีการเลี้ยงดูที่เติบโตมาต่างกัน หรือมีแนวคิดในชีวิตที่ต่างกันก็ตาม ความสัมพันธ์นี้มันมีสายใยที่เข้มแข็งและชัดเจน ทั้งคุณและเขายังมีอิทธิพลต่อกันนะคะ แล้วคุณทั้งคู่ก็ยังเป็นคนที่มีความสำคัญในใจต่ออีกฝ่าย อ่ะ แล้วทีนี้มาดูว่าเขามีข้อความอะไรอยากจะบอกคุณกันนะ เขามีข้อความอะไรอยากจะบอกคุณคะ คนที่เลือกกองนี้ I remember every detail of that day. It was my fault, but I blame you. เขารู้นะว่ามันเป็นความผิดของเขาแต่เขาโทษเรา I can't stop thinking about you นะคะ เขาอดคิดถึงเราไม่ได้เลย คิดถึงเราตลอดเวลาเลยนะคะ แล้วเขาอยากจะบอกอะไรเราอีกคะ เขาอยากจะบอกอะไรเราอีกนะ เขาอยากจะบอกอะไรเราอีกคะ อยากจะบอกว่า เอา I need is you right here อยากจะมีคุณอยู่ข้างๆจะแย่อยู่แล้ว I can't even take care of myself แต่เขาก็รู้นะว่าตัวเขาเองยังดูแลตัวเองได้ไม่ดีพอเลย นะคะ อ่ะ ข้อความที่เขาอยากจะบอกคุณอีกก็คืออะไร ข้อความที่เขาอยากจะบอกคุณอีกคือข้อความอะไร เขาอยากจะบอกคุณว่า silence is better than lie เขาอาจจะอยากเงียบๆเอาไว้ก่อน เพราะไม่อยากที่จะพูดโกหกอะไร หรือพูดแล้วทำไม่ได้นะคะ อยากจะบอกคุณว่า you are my dream come true เราเป็นเหมือนฝันที่เป็นจริงของเขานะคะ I can't stop seeing your face ไม่สามารถหยุดที่จะนึกถึงหน้าเราได้เลยนะคะแล้วมาดูกันดีกว่าว่า ไพ่อยากจะแนะนำอะไรความสัมพันธ์คนที่เลือกกองนี้ It's not the right time ตอนนี้มันอาจจะยังไม่ใช่เวลาที่คุณจะไปโฟกัสในเรื่องของความสัมพันธ์นี้ แต่ถามว่ายังหวังได้ไหมยังหวังได้นะ แต่คุณอาจจะต้องหยุดนิ่งกับตัวเองก่อน แล้วจัดการดูแลตัวเองให้ดีก่อนนะคะ เพราะว่าถ้าเรารีบร้อนทำอะไรไปในตอนนี้ มันอาจจะทำให้สิ่งต่างๆ เปลี่ยนไปในทิศทางที่แย่ลงได้นะคะ ก็อาจจะต้องกลับมาดูแลใจตัวเอง กลับมาทำอะไรกับตัวเอง โฟกัสกับตัวเองไปก่อน ถามว่าความสัมพันธ์นี้มันยังมีหวังไหมยังมีหวังค่ะ และยังไม่ควรที่จะยอมแพ้ในความสัมพันธ์นี้เนาะ มันมีโอกาสที่จะเกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้นได้ ขอเพียงคุณเชื่อมั่นในความสัมพันธ์นี้นะคะ แล้วก็จัดการตัวเองให้ได้ก่อนเนาะ ก็เป็นกำลังใจให้กับคนที่เลือกกองนี้นะคะ หวังว่าจะได้รับข้อความดีๆ และแนวคิดดีๆ กลับไปนะคะ ก็สวัสดีค่ะ